มาช่วงบ่ายกับไตรมาสสองของ ARC Racing Gear นะครับ ช่วงบ่ายนี้ก็มา สรุปงานอ่ะตอนนี้ก็รื้อล้างประกอบเกียร์เปลี่ยนผ้าคลัตช์ชุดซ่อม O-ring เรียบร้อย โดยช่างต้น ARC นะครับ นี่ ปิดงานแล้ว เดี๋ยวอันนั้นพี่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 หยิบประเก็นให้หน่อย อ่านี่ประเก็นจะใช้เป็นประเก็นยางใหม่นะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ทากงทากาวเหมือนตาสีตาสา อ่ะมา ไตรมาสสองเรามาดูต่อ ลูกท้อกเป็นลูกท้อกซิ่งนะครับนี่จะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็กล่องเกียร์เป็น stand-alone ในการติดตั้งเกียร์ stand-alone ไฟบอกเกียร์นะครับไฟบอกเกียร์ เกจวัดอุณหภูมิ พร้อม oil เกียร์ นี่สองลูก ใหญ่ๆ ระบายความร้อน จิบจับจิบจับเลยนะครับอ่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเกจ ตัวที่เขาเรียกอะไรนะ เปิดปิด Engine Brake และ Lock Up ยามใช้ก็เปิด ยามไม่ใช้ก็ปิดนะครับ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ห้า speed ห้า speed เนี่ย เราก็ต้องสั่งด้ามเกียร์ให้ตรงนะ จะเป็น ดี สี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ดี สี่ นะครับ ถ้าห้า speed ดี สี่ ถ้าเป็นรุ่นสี่ speed ตรงนี้เขียนว่า ดี สาม นะครับ อ่ะ ดูไม่ยาก โอเค คอนโซลมีสองสีใน Revo Vigo นะครับ เป็นสีครีมกับสีดำ ซึ่งคันนี้จะเป็นภายในสีครีมก็คืออันนี้ อ่า ตอนนี้ก็เป็นตัวเลือก เพราะว่าที่อู่มีอะไหล่เยอะนะครับ มีอะไหล่เยอะ ถ้าลูกค้ามาสีดำเราก็จะหยิบสีดำให้ ถ้าสีครีมก็สีสีครีมให้ ถ้าเป็นสี่ speed ก็ ดี สาม ถ้าเป็นห้า speed ก็ ดี สี่ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลงานที่กำลังจะติดตั้งเข้าไปในเกียร์ช่วงบ่ายนี้ไตรมาสสองของ ARC Racing Gear ก็ฝากติดตามผลงานด้วยครับเพลากลางตรงรุ่นขี้เกียจหยิบขึ้นมานะครับคันเกียร์สายเกียร์ตรงรุ่นตรงรุ่นหมด ก็คือวันนี้ งานฮาร์ดแวร์หรือการอุปกรณ์เนี่ยเสร็จแน่นอน ส่วนพรุ่งนี้ก็จะเป็นงานสายไฟก็ สองวันไม่เกินสามวันก็เสร็จแล้วครับ งานของอ่าทาง ARC Racing Gear ไม่มีดึงไม่มี ช้า เพราะทุกคนทำงานเต็มระบบ ช่างที่อู่น่าสงสารมาก งานเยอะชิบหาย ไม่เชื่อดูได้หันไปดูเนี่ยเกียร์เต็มไปหมดเลยนั่งรอทำรอทำ นี่เจ้าของรถก็ยืนรอเลยเสร็จยังครับเกียร์ผมเสร็จยังครับน่ะ อ่า ไออันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้จะเป็นเกียร์เกียร์รถ รถเคนนะครับ เกียร์รถเคนเกียร์แรปเตอร์สิบ speed อ่า เห็นป่ะอันนี้เกียร์รถเคนนะ แล้วก็รถแรปเตอร์สิบ speed อันนั้นจะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรคล้ายๆรถถังอ่ะ อ่าคล้ายๆรถถัง อันนี้เป็น ที ห้า เอเวอเรสต์ตัวแรกขับสองอันนั้นฟอร์จูเนอร์อีกลูกหนึ่งแล้วก็ อันไหนวะ อันนี้แล้วกัน ที่ช่างกรกำลังทำอยู่ก็เป็นเกียร์ฟอร์จูเนอร์อ่าสี่ speed ขับสี่เพิ่งมาจากฉะเชิงเทราเมื่อสักครู่นะครับ อ่ะเหลาต่อเลยเดียวกัน อันนี้จะเป็นเกียร์ สอง เจ ของเสี่ยเอก พัทยารถจะเป็นรถลูกค้าฝรั่งนะครับอ่ะแล้วก็อันนี้มา ไปมาสองเมาส์เมาส์หน่อยสักครึ่งทาง อันนี้จะเป็นเกียร์ปาเจโร่เครื่อง สี่ เอ สิบห้า ขับสอง ไททันนะครับรอทำอยู่รอทำ อันนี้เครื่องประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วรอส่งพร้อมกับเกียร์ลูกเมื่อกี้ อ่าอันนี้เกียร์ เค ยี่สิบสี่ เทอร์โบนะครับเป็นเกียร์ K ตรงรุ่นบ้านเราจะเป็น เค ยี่สิบ อ่าฝาขาวเซตโบผ้าคลัตช์จะมีหม้อหนึ่งใหญ่กว่าไอ เค ยี่สิบสี่ อาร์ บี บี นะครับอันนี้เสร็จแล้วลูกล้อซิ่งเกียร์ซิ่งอันนี้เป็นเอาผ่านเครื่อง เอ็ม แซด เอ็ม นะ ก็คือเอาผ่านเครื่องหกสูบเซตเทอร์โบก็เสร็จแล้วเหมือนกันเป็นขับหน้าทั้งคู่นะครับ อ่ะก็ฝากติดตามผลงานของ แก๊ง เอ อาร์ ซี Racing Gear นะครับก็คือ มีผลงานให้ทุกคนเห็นเรื่อยๆ ตลอดทุกวันงานจะสดทุกวันไม่มีงานงานคลิปเก่างานแก้งานวน อ่าอันไหนที่งานเรามีปัญหาเราก็จะลงว่างานมีปัญหาอันไหนที่งานใหม่เราก็จะบอกว่างานใหม่นะครับงานงานเราจะค่อนข้างพรีเมียมและชัดเจนกับลูกค้าคนที่ทำงานกับเราไปแล้วเนี่ยลูกค้านะครับจะรู้เลยว่าระหว่างทำงานเนี่ยรอคือรอถ้าถึงว่าคิวรถตัวเองทำเนี่ย รูปจะส่งไปตั้งแต่ยี่สิบถึงหกสิบรูปถึงร้อยรูปเลยตอนตึ๊ดๆๆนะครับอ่ะก็ฝากผลงานนะครับไตรมาสสอง เอ อาร์ ซี Racing Gear เดี๋ยวเจอกันช่วงเย็นๆครับไตรมาสสาม ฝากติดตามครับแปลงเกียร์ Vigo ห้า speed up เป็นหก speed ซิ่งจาก เอ อาร์ ซี Racing Gear ครับขอบคุณครับ
ที่เราเปิดช่อง เปิดช่องไหม